สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีไปทาง ท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมการทำงานโคกหนองนา3 ไร่ครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับ น่าจะจบงานครับวันนี้ครับ เอ๊ะทำไมมันติดเครื่องไว้ทำไมนี่ไม่วิ่งดิน ไม่วิ่งดินอ่ะ ฮะ หมดแล้วบ่ เอา เอ็มร้อย น้ำมันเยอะว่ะเอ้ยบ่ดับเครื่อง ฮะ อะไร
นี่มีเด็กเด็กในรถ
นี่เอา ลงมาดันแม่เนี่ยนะ แล้ว ลงมาเก็บแม่เนี่ยนะ จะได้เซ็ตจะได้ย้าย เดี๋ยวไปดูจานชูหน่อย โอ้ดินไม่เต็มครับ ยังไม่เต็ม ขาด นิดหน่อยครับ เฮ้ย ไฮดรอลิกรวยบ่ล่ะจานชู อู้อู้อู้ อู้ เก็บมุมครับ โอ้โห อยู่ไม่นานนะไฮดรอลิก เปลี่ยนโอลิงกันเมื่อวาน โอ้วันนี้เสร็จครับเสร็จแน่นอนเดี๋ยวก็ เดินเก็บข้างบนครับ แต่งสระตรงนี้เสร็จก็เดินเก็บ ข้างบน โอ้ ถ่ายจากมุมสูงน่าจะสวยครับ อึบอึบ มีสะดือไหม โอ้มีสะดือตรงกลางด้วยครับ แม่ดินพอไหมเนาะนี่บัดนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย ดินพอไหมเนี่ย
กองไส้ไก่พอดี
ฮะ
อ้อม
มีกองไส้ไก่ตัวนี้ด้วยป่ะ
ข้างละสั่ง
ทะลุไปนี่ อ๋อ
ก็
อ๋อมีคลองไส้ไก่ทะลุตรงนี้ด้วย ผมไม่รู้เด คลองไส้ไก่นี่ทะลุมานี่ เข้าสระลูกนี้ ก็ วันหนึ่งพอดีเลยครับวันนี้ เสร็จงานครับ โอ้ เนิบถือว่าไม่เร็วครับแต่ว่า ไปได้เรื่อยๆครับสำหรับ Hitachi ZX 200-1 คันนี้ครับหรือว่าเจ้าส้มลายครับ ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยครับ ถ้าคนขับ อ่านงานขาด คนขับเก่ง งานก็จะไปได้เร็วครับ งานก็จะจบเร็ว นี่ ทำงานแบบ ปล่อยให้คนขับจัดการเลยนะครับ ไม่เคยบังคับไม่เคยบีบให้แบบทำงานเร็วไม่เคยเร่งงานครับผมปล่อยให้ฟรีสไตล์เลยครับ ขึ้นอยู่กับการทำงานของเขาเลย เราไปบีบเราไปบอกเร่งก็ไม่ได้ครับเพราะว่า บางทีงาน ที่ทำน่ะ มันไม่ใช่ง่ายๆครับ บางทีอาจจะดูกับ ตาเปล่าดูการขับเหมือนจะง่ายครับ แต่พอมา ปฏิบัติลงมือจริงๆแล้วมันยากครับทำยาก เพราะฉะนั้นเราก็ไปเร่งคนขับไม่ได้ครับ ช่วงเก็บงานนี้เป็น งานที่ละเอียดครับ ต้องใจเย็นครับใจร้อนไม่ได้ สำหรับคนขับรถแมคโคร นี่ เป๊ะๆเลยครับมุมนิดหน่อยก็ต้องแบบ ต้องเป๊ะ จบงานนี้จะไป ลุยงานปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นงานปิดทำนบครับ งานกันทำนบ กันทำนบในห้วยนะครับผม ก็คล้ายๆกับงานที่เราเคยทำ อยู่วัดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับเป็นงาน ปิดทำนบกั้นน้ำเพื่อที่จะ ก่อสร้างประตูน้ำนะครับ โชคดีมากเลยเมื่อวานฝนไม่ตกโอ้ถ้าเมื่อวานฝนตกนี่วันนี้ไม่จบงานแน่นอนเลยครับ ก็คือทำงานแบบทุลักทุเลเลยอ่ะ โชคดีมากเลยครับเมื่อวาน เพราะว่าดูข่าวเขาบอกว่า13 14ฝนจะตกนะครับ ผมนี่โอ้ รู้สึก กดดันเลยครับ ฝนมาก็ยืดเยื้อ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นครับค่ากินค่าอยู่ งานไม่เดินบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ทำงานหน้าฝนก็อย่างนี้เลยครับ แล้วอีกอย่างงานโคกหนองนาตัวนี้นะครับ เป็นงานที่ต้องสำรอง ค่าใช้จ่ายเยอะค่าน้ำมัน ค่ากินค่าอยู่ครับเงินก็ไม่ใช่ว่าจะออกเร็วครับ บางเจ้านี่ทำไป10 งานแล้วอะ10 งานเนาะเงินยังไม่ออกสักตัวเลยอะ10 งานตีไปเลยค่าน้ำมันงานหนึ่ง งานหนึ่งค่าน้ำมันน่าจะอยู่ประมาณ อย่าง3 ไร่นี่อยู่ประมาณ 30,000 นะครับ 35,000 ประมาณเนี้ย ต่องานอะ10 งานก็ตีไปเลยครับ 300,000 350,000โอ้ นี่เฉพาะค่าน้ำมันนะยังไม่รวมค่ากินค่าอยู่นะ10 งานตีไปเลย 400,000 ไป สำรองค่าใช้จ่ายเยอะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ไม่ได้ปิด จะเปิดทะลุมาเลยครับ ทะลุมาฝั่งทางนี้ ผมอ่านงานไปไม่เป็นเลยนะนี่ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงไม่รู้จะจบยังไงครับ โอ้ยแน่นอนจริงๆเลยคนขับ รถแมคโครนี่ ประสบการณ์ผ่านมาเยอะ จานชูนี่ผ่านมาเยอะครับประสบการณ์ ขับมาตั้งแต่ ยังเด็กๆผมไม่คิดเลยว่าจานชูจะขับแมคโครเป็นครับโอ้ นี่ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ฝั่งนู้นก็เราน้อยครับ ขับรถไถ เก็บงาน เนี่ยทะลุท่านน่าจะทะลุมาตรงเนี้ย มานี่มานี่ โอ้ เหยียบไปแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะถ้าเราไม่ดันนะ ถ้าฝนตกลงมาหนักๆเรียบร้อยเลยครับ อมน้ำเก็บไม่ได้เลยนี่ ต้องใช้รถแมคโครปัดอย่างเดียวอะ รถไถจบชีวิตเลย งานรถดำก็จบแล้วครับ หมดหน้าที่แล้ว นี่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่าน สวัสดีครับผม